น้องเบครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าเดินแบบแบบก็เราก็ลองเดินไปเดินกลับ แล้วก็เขาก็จะ mark จุดไปให้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาไร้สาระ
อืมอืม
แค่ผมเดินนิมมานเหมินเชียงใหม่พี่ผมหล่ออยู่แล้ว
อืม
คือมัน
<laughs>
คือผมเดินเนี่ย
เออ
นี่มองเนี้ยตาเนี่ยน้ำลายน้ำตาไหลเลยน้ำลายไหลเลย
อ๋อคือน้ำลายไหลไปเลยอ๋อ
ใช่ฮะ อันนี้คือไร้สาระนะ
เออ
ผมต้องมาหาของอะไรข้างหลังเนี่ยมันอาจจะต้องมีติดไม้ติดมือไปบ้างอ่ะ
เดี๋ยวมีให้
ไม่ใช่ผมไม่ชอบ
อ๋อชอบ
ผมชอบขโมย
อ๋อชอบขโมย
ผมไม่แบบพี่ฟูแบบไอ้เบลไปไม่เอา มันไม่ใช่สไตล์ผม
แต่เออแล้วไม่มีกล้องวงจรด้วย
ผมแบบอย่างเงี้ย
เออ
ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย
ไปเลย
success ผมละ
แล้วก็ถ่าย story มา ของใครวะ
ใช่แล้วบอกว่าว้าติดมือมาเงี้ย
<laughs> สวัสดีครับวันนี้พบกับ ฟูอะโลนทอล์ค by ฟูอะโลนช็อปนะฮะวันนี้ แขกรับเชิญของผมอาจจะไม่ใช่ศิลปินนะครับอาจจะไม่ใช่ดารานะครับแต่เขาคือน้องเบครับผม
สวัสดีครับ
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 ไปเว้ยแต่งตัวได้ รู้จักกันได้ยังไง
กูรู้จักปาร์ตี้แต่นั้นมันน่าจะเมาแหละปาร์ตี้แฮปปี้โลนแหละเขามากับแก๊งเฟสเฟ่แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเพราะว่าเจอกันแป๊บๆอะไรเงี้ยก็มาตาม follow IG กันนี่แหละแล้วก็ตามสไตล์กูก็น้องใส่เสื้อผ้าให้พี่หน่อย <laughs> ก็เลยสนิทกัน
อาเบเจอมันครั้งแรกรู้สึกไง
จำกูไม่ได้
ผมเมาอะพี่
เออ
ผมพูดตรงๆอันนี้คือแบบเราไม่ให้โกหกใครอยู่แหละผมเมาแต่ว่าอ๋อนี่พี่ฟูนะ
เออ เออ
แล้วก็เลยมาเริ่มรู้จักกัน follow IG กัน
แล้วทำไมคนถึง เรียก ว่าเบ
มันคือว่าผมมาไปท้องที่เบตง แม่ผมไปท้องที่เบตง
อ่า
แล้วพ่อผมชอบกินเบคอนแล้วก็แม่ผมเขียนเนี่ยชื่อผมว่าเบบี้แล้วก็คือเขาเป็นข้าราชการเนาะ
อ่า
เขาก็ย้ายจาก เบตงมา
อ่า
ภาคกลางมาพิษณุโลกมาพิจิตรมาตากมาเชียงใหม่มาอะไรเงี้ย
มาเบบี้ อ่า
ผมยังไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้ ผมชื่อเบคือเบอะไร
เบบี้หรือเปล่าไม่แน่นะ
ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยทุกวันนี้จริงๆ
ก่อนที่จะมาเป็นนายแบบทำอะไร
พนักงานร้านอาหารครับพี่
ร้านอาหาร
ใช่ครับอยู่เชียงใหม่ครับทำอยู่ได้ประมาณน่าจะเกือบ10
อยู่ที่ไหนครับ
ปีครับ
อ่า
พี่ปู Jiradt
พี่ปูชิดลูกเกอร์
พี่ปูชีสน่าจะไปสเกาเจออะไรเงี้ยครับเขาก็ไปดึงผมมาขึ้นปกนิตยสารครับ
คืองานแรกคือปกเลย
งานแรกก็เป็นแฟชั่นโชว์นะพี่แต่ผมก็บินไปบินกลับอะไรเงี้ยแต่งานที่ว้าวที่สุดก็คือขึ้นปก
อืม
magazine เลยพี่
อืม
มันจะเป็นปก tattoo ครับเกี่ยวกับ tattoo อย่างเดียวเลยก็ขึ้นปกเลยทีเดียวเลยครับ
อ่า แล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานเดินแบบอยู่แล้วถูกไหมหมายถึงที่บอกแฟชั่นโชว์ก็คือมาถึงก็จับเดินเลยอย่างนี้
ก็คือว่า ถ้าเดินแบบอะผมไม่มีปัญหาเลยพี่ก็เราก็ลองเดินไปเดินกลับแล้วก็เขาก็จะ mark จุดไปให้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาไร้สาระ
อืมอืม
แค่ผมเดินนิมมานเหมินเชียงใหม่พี่ผมหล่ออยู่แล้ว
อืม
คือมัน
<laughs>
คือผมเดินเนี่ย
เออ
นี่มองเนี้ยตาเนี่ยน้ำลายน้ำตาไหลเลยน้ำลายไหลเลย
อ๋อคือน้ำลายไหลไปเลยอ๋อ
ใช่ฮะ อันนี้คือไร้สาระนะ
เออ
เอาสาระคือผมไม่มีพื้นฐาน
อ่าละ เออ <laughs> ตอนนั้นชอบแต่งตัวหรือยัง
ก็มันตามแฟชั่นนะพี่วัยรุ่นอ่ะ
แต่งสไตล์ไหนตอนนั้น
โอ้ยวัยรุ่นเชียงใหม่มันก็ต้องย้อนกลับไป10 ปีใช่ไหมครับ
อ่า
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าแล้วก็เมย่าก็ยังไม่มา
อืม
อะไรไม่มาปุ๊บมันก็ต้องมีการซื้อของมือสองเนาะ
อืมอืม
มือสองปุ๊บแล้วก็มีมือหนึ่งนิดหน่อยแต่อย่างแก๊งพวกผมเนี่ยก็จะต้องเป็น
อืม
นูดี้ไทยลองจอนก่อนอ่ะกางเกงนะแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะมาแบบว่า
อ๋อ
คลาร์กหรือว่าคอนเวิร์ต
อืมอืม เออคักดังนะเชียงใหม่ตอนนั้น
ใช่ครับเพราะมีมือสองพี่มีตลาดมือสองแล้วซื้อคลาร์กมือสองมาใส่ไง
อ่า หนังกลับใช่ไหม
ใช่ครับแบบมันก็ต้องหาซื้อมาแล้วก็เสื้อไม่ต้องห่วงก็จะเป็นเสื้อตามแบบครบรอบผับบาร์รีสอร์ทหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเสื้อ
อ่า
limited ของเขา
อ๋อใส่เสื้อพวกนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็กางเกงนูดดี้
ดูดี้ต้องแบบแล้วแต่พี่ก็จะเป็นไทยลองจอนตินฟินอะไรเงี้ย
รองเท้า รองเท้าคัก เป็นยังไงบ้างรุ่นพวกเนี้ยท้ายรองจอนแบบ
ไทยลองจอนมันจะอาจจะเดฟนิดหน่อย
อ่า
ตินฟินก็ขากว้างนิดนึง
อ่า
มันก็แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ feel
ใช่ครับกระเป๋านี่คือต้องสุดยอดเลยพี่
อืม
ไฟถากจะต้องห้อยไฟถากข้างหน้านิดนึงพกของอะไรเงี้ย
อ่า อืมเอามา
แต่ว่าแนวก่อนนี้ก็จะเป็นรีวายนะรีวาย
เออเอาแรกเลย
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กอะแต่คือจะมาจริงจังกับการแต่งตัวเนี่ย
ก็คือช่วง
มาที่ทางนูดี้ทางไฟถาก
อืมแล้วสักอย่างตอนนั้น
ตอนนั้นสักนิดหน่อยครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณ
ตอนสักครั้งแรกอายุ17ครับพี่
7
18
คือสักสัก
17 18
สักก่อนยุครีวายหรือว่าสักช่วงนุดดี้
สักยุคนูดี้พี่ก็เลยแบบเริ่มสักมาหน่อยนึงก็เริ่มสักรอยแรกก็มาทางแขนนี่เลยฮะเหตุผลที่สักเนี่ยคือว่าเพราะผมอยากให้เป็นทหาร
อ๋อนุดดี้ อืมอ๋อ
ผมไม่อยากเป็น
อ่าก็เลยสักเลย
ก็สักเลยก็เข้าโรงเรียนทหารไม่ได้ไง
เออ
จบแล้ว
จบ
ม้วนเดียวจบ
เออ
แล้วแก้ปัญหาต้นเหตุพี่
เออ เขียนว่าอะไร
A wise man in time of peace prepare for war พี่แปลว่าผู้ชายที่ฉลาดเลยพี่ในยามที่สงบ
อื
ต้องพร้อมรบอยู่เสมอ
ม โอ้โห ผม
จบทีเดียวเลย ยาวๆเลยเอาไปอวดพ่ออ่ะนั่นไงกูไม่ต้องเข้าจปรแล้ว
เรียบร้อย กล่าวจบรอเลยเหรอ
พ่อผมจบอังกฤษที่แซนเฮิร์ต
เออคือ
ไดร้อยอังกฤษ
ภารกิจ
ใช่
เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกเสี้ยวครับ
เซี่ยวคือ
เสี้ยวคือจากอังกฤษอีกทีนึงนะพี่อังกฤษมาอังกฤษแล้วมาไทยอ่ะ1/8อ่ะพ่อก็เป็นลูกเสี้ยวอีกปู่เป็นลูกครึ่งและปู่ทวดเป็นอังกฤษคุณปู่นี่ก็พลเรือตรี
อ่าอ่า
แล้วพ่อพลเอก
อืม
ไอ้พลตรี
อืม
แล้วผมก็น่าจะไม่รอดก็เลยไปสมัครทหารแม่งเลยเพราะว่าจับยังไงก็โดนอยู่แล้วเพราะว่ามันเชื้อสายมันมาทางนี้
อ่าอ่า
อยู่แล้ว 100% ใช่ไหมพี่
อ่าอ่า
ผมสมัครไปเลยเป็นอยู่ปีหนึ่งเป็นทหารอากาศอยู่ปีหนึ่ง
รักเลย
ไม่รัก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมากับพี่ปูตอนแรกรู้สึกไงที่เจอพี่ปูแล้วแบบ
นี่ เจอที่เชียงใหม่ครับ วอร์มอัพคาเฟ่ครับที่ปูก็ เหมือนแบบ น้องๆอะไรเงี้ยก็ส่งมาที่ชีตลูกเกอร์ตอนนั้นชื่อบริษัทแมทชิ่งนะอยู่แมทชิ่งอยู่ถนนสุโขทัย ผมอยู่เอ๊ะงงเอ๊ะทำไมผมได้ขึ้นปก
แล้วรู้หรือยังว่าคนนี้คือพี่ปูอะไรเงี้ย
รู้แล้วครับเพราะว่าทาง ตอนนั้นออนไลน์มันก็ยังไม่แน่นมากพี่
ใช่แต่หนังสือใช่ป่ะ
หนังสือว่าผมก็ไปซื้ออยู่แล้วชีต
อ่าอ่า
ลูกเกอร์อะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ดึงผม
วัยรุ่น
ไปถ่ายขึ้นปกหลังนั้นงานผมก็ ค่อนข้างแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่
อืม
ก็มันดีพี่
ถ่ายแบบของอะไรบ้างอะมีอะไรบ้างแบบ
มี Honda อ่ะมี Honda ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีCBS
อ่า
Chef
อ่า
มี Levi's
แชปโอ้โหดูดิ
มี Dr. Martens
อือหือแต่ละแบรนด์
มีโอ้เยอะพี่จำไม่ได้ว่ะเยอะเยอะจัดแหละก็
เอา ถึง5,000แบรนด์5,000แบรนด์ถึงไหม
โอ้ย5แบรนด์นั้นหรูเลยพี่ หน้าตางี้ ก็ถ่ายถ้าเกิดลูกค้าแบบเขาแบบเอ็นดูอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไปถ่ายให้เขาครับ
ได้ข่าวว่าลามไปเล่นหนังเลยใช่ไหมเกี่ยวกับนายแบบปุ๊บ
ลามไปเล่นซีรีส์ก่อนพี่
ซีรีส์อ๋อซีรีส์
ซีรีส์ก่อนก็คอนเซปต์ผมเลยนะชัดเจนเลยนะครับพี่ภูก็คือว่า5ทีตาย
ฮะเอาคอนเซปต์ของเราเลยดีลไว้แล้ว
ดิวไว้แล้วพี่ดิวตั้งแต่ผู้จัดการแล้ว
อ่า เออ
ก็คือทั้ง MV ทั้งหนัง ก็คือ5ทีตายพี่
เออ
นี่ถ้าใครแบบว่าไปดูนะเรื่อง2เรื่องล่าสุดใน Netflix นะพี่
เออเออ
เล่นกับพี่เวีย
อ่า
5ทีตาย
ชื่อ
เล่นกับหมากปริน5ทีก็ตายเหมือนกัน
เออ
เล่น MV ก็ตายเหมือนกันผมตายทุกเรื่องพี่
อ่า เออตายทุกเรื่อง
เพราะว่าผมเกิดมาเพื่อเป็น พระเอกที่โดนแบบโดนทำร้ายอ่ะ
อ่า อืม
จริงๆ เนี่ยชีวิตผมถูกเขียนบทมาแบบนี้พี่
มาพูดถึงการแต่งตัวต่อเปลี่ยนแปลงแบบสไตล์แต่ละปีแต่ละปีมีความเปลี่ยนแปลงแบบแนวไหนไหมอะไรเงี้ย
แล้วแต่ feel จริงๆพี่ผมแบบรู้สึกแบบชอบอันไหนผมก็ตามนั้นเลยไถๆไปปุ๊บโอ้ยโหเฟี้ยวอ่ะชอบซื้อเลย
หมายถึงหมดจากยุค
ไฟถากดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
นูดดี้ ที่มันเป็นยุคเนี้ยแล้วแต่ละปีอะมันมียุคอะไรอีกไหมเรียกหรือว่าก็คือชอบเลย
แล้วแต่ว่าเราไปไหนดีกว่าพี่บางทีเราไปเดินป่าเราก็
อ๋อ
เริ่มแล้วพอตอนนี้เราเข้ามาในกรุงเทพแล้วใช่ไหมพี่
อืมอืม
เราก็เริ่มรู้แล้วไอ้การเดินป่ามันต้องใส่รองเท้าอย่างงี้เว้ยการไปเดินชายหาดต้องใส่รองเท้าแบบไหนโลกมันเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะ
อืม อืมอืม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องมาแต่งตัวซ้ำๆกันทุกวันอย่างเงี้ย
พี่สังเกตจะใส่แต่สีดำใช่ไหมเสื้อผ้า
ผมใส่สีอื่นแล้วเขินว่ะพี่รู้สึกแบบว่าใส่แล้วเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยพี่
อืมอืมคิดว่าอะไรทำให้เราได้มาอยู่ถึงจุดนี้
ก็ไม่รู้พี่ตอบให้ผมดีกว่าอันนี้ผมไม่กล้าตอบจริงๆผมมาตรงนี้
อ่า
ผมมามั่วๆเลยพี่
เออใช่
ผมมาแบบตกกระไดพลอยโจรอ่ะ
มวยวัด
ก็มั่วมั่วซั่วๆพี่
ในมุมมองที่เราเป็นนายแบบในสังคมอย่างนั้นมันเป็นยังไงบ้างเวลาได้เข้าไปอยู่แล้วปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหม
อ่า
ผมอะ เป็นเด็กคนหนึ่งอะแล้วผมมาเดินบนรันเวย์อะ แล้วผมต้องเจอคนอะหลายๆคนอะเป็น20-30 คนที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันอะผมแบบตัวแบบ เล็กๆมากอะ ผมดิ้นรนมากนะพี่โอ้โหแม่งเดินมาเนี่ยเสื้อยิบแซง
อืม
รองเท้านี่ โหเสื้อผ้ามาเต็มผมยังใส่นูดดี้อยู่เลยพี่ โหเด็กเสิร์ฟพี่เงินเดือนมันก็แค่เท่าไหร่เอง
อืม
4,200
อืม
ตอนทำงานอยู่วอร์มอัพเชียงใหม่อ่ะ
อะไรที่ทำให้อยู่ดีๆก็มั่นใจแล้วแบบทำต่อได้
ผมอยากมาซื้อของ ที่สยามผมไม่เคยมาสยาม
ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเป็นนายแบบ
ก็พบกับแฟนคนหนึ่งซื้อบ้านเลยย้ายของมาอยู่เลยมั่นใจเลยว่ากูต้องอยู่ในกรุงเทพเปิดร้านกาแฟเล็กๆแล้วก็ทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไปอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายแบบบ้างอะไรบ้างก็นั่งแท็กซี่เอาเพราะเราขับรถไม่เป็นไง
อืม
ผมขับรถไม่เป็นเพราะผมตาไม่ดีผมทำงานสถานบันเทิงเยอะ
เยอะ
แล้วมัน moving head หรือว่าไฟแฟลชที่มันเข้าตาผมตาไม่ดีพี่ผมมองไม่ได้คือได้เข้ามาที่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็ว้าวนะแบบว่ามันก็ได้เจอสังคมใหม่ๆอะไรใหม่อะไรเงี้ยพี่
เหรอ อืมอืม อืม
โหรู้สึกว่า มัน happy ดีนะ
การจะเป็นนายแบบมันเริ่มจากอะไร
มันกว้างมากอะพี่แต่สำหรับผมนะถ่าย comp card ก่อนแล้วดูผลงานก่อนปุ๊บแต่ผมป้อนให้พอผมป้อนให้ใช่ไหมพี่ปุ๊บก็จะมีคนดึงเข้าไปทำงาน
อืม
พอดึงเข้าไปทำงาน ก็ผมก็ อ่ะเหมือนเป็นเอเจนซี่แล้วตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการแล้ว
อืม
ผมก็ป้อนงานให้เขา
อืม
มาแล้วโชคชะตาพี่
ใช่ไหมเราพูดไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรามาจากปุบปับปุบปับถูกไหม
ใช่ครับผมไปบอกไม่ได้ว่าเอ้ยมาอยู่กับเจ๊สิเดี๋ยวเจ๊จัดการให้อ่ะไม่ได้มาอยู่กับพี่สิพี่จัดการให้ไม่ได้
อ่า
ถ่าย comp card ไปก่อนแล้วผมเดี๋ยวผมป้อนให้
อืมมาย้อนกลับมาเรื่องแต่งตัวเบคิดว่าช่วงไหนที่แต่งตัวสนุกที่สุด
คือถ้ายุคนี้นะพี่ ผมว่า มันก็มันแบบเราไม่สนุกที่สุดเท่าไหร่อ่ะแต่คือยุคที่ผมแบบว่าดูดี้ไฟถากเสื้อวง
อืม
หรือว่าเสื้ออะไรเงี้ยแร่ๆเงี้ยเสื้อผับ
อืม
ผมว่าแบบมันโห ไฟถากเนี่ยถ้าใครมีดำล้วนนะ
อ่า
ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรหล่ออ่ะ
อืม
หาแม่งโคตรยาก
อ่า
พูดถึงแฟชั่นของเชียงใหม่ณวัยนั้นหน่อยมันเป็นยังไงมั่ง
ก็เนี่ยครับ อ่ะดูดี้อ่ะไม่ไทยลองตอนก็ตินฟิน
อ่า
แล้วก็
ครับ
คาร์กมือสองหรือไม่ก็คอนเวิร์ตกระเป๋าเนี่ยไฟถากเนี่ยห้อยกันเต็มเลย ฮาวายไฟโอของจริงแบบมาเน็บปุ๊บเปิดประเทศเลย
ระหว่าง กรุงเทพกับเชียงใหม่สไตล์การแต่งตัวแตกต่างกันไหม
โอ้แตกต่างครับ
อ่า
ผมงงเลยมองกรุงเทพผมงงเลยนะ
ใช่
งงครับผมก็จะมีเงินอยู่นิดหน่อยเนาะผมก็แบบเอ๊ะใส่อะไรกันวะอะไรเงี้ยแอบเอฟตามตอนนั้นไป
อืม
สยามพารากอนก็ไปเดินเฮ้ยอันนี้แบรนด์อะไรวะ
อืม
เอาจริงเกฮาวเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลยนะหูยเสื้อสวยว่ะก็เอฟซะหน่อย
เชียงใหม่จะเป็น pattern เลยนะที่เห็นอะรู้จักไหม
ใช่ pattern เลยพี่มันต้องใส่
แต่งตัวตามกันแบบ
ตามเป๊ะเหมือนกันแบบ pattern แต่คือถ้าเขาแบบว่ามีฐานะหรือมีเงินอะมีเงินหน่อยเขาก็จะ บินมากรุงเทพก็ F อีกเลเวลหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าเกิดคนท้องถิ่นเนี่ยคนเมืองอะมันก็จะ
คนเมือง
pattern แค่นี้แต่คนโอ้โหมา
อืม
Dior Chanel อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็มัน
อืม
คือก็จะดูออกเลย
คนละเลเวล
เบคิดว่าได้อะไรจากการแต่งตัวและเป็นนายแบบ
ก็ สนุกนะพี่สำหรับผมนะผมว่ามันโอเคครับเมื่อก่อนผมขาเดฟใช่ไหมครับ
อ่า อืม
พี่โบแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเริ่มมาขยายอ่ะเริ่มมาเป็น กางเกงลูกฟูกก็ทำอะไรทำแต่งตัวให้มันมันขึ้น
อืมอืม
แต่งตัวให้มันสบายๆขึ้นให้เหมาะสมกับเราอะไรครับ
อืม
ได้อะไรไม่รู้ก็มันก็ได้ความสุขครับหลายลุคดีพี่
อืม
สนุกเนี่ยนะ
เบคิดว่าข้อดีของการแต่งตัวมีอะไรบ้าง
ก็ ดีอะว่าเท่อะ
ใช่ไหมมั่นใจ
เรา มั่นใจอะผมเปิดร้านกาแฟถ้าเราแต่งตัวมา full option มาเท่เลยอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ยคุณอาเบเหรอเนี่ยเขาก็ทักนะคือแต่งเต็มไว้ก่อนนะพี่
เคยโดนบูลลี่ไหม
เคยพี่มีคนมาบูลลี่ว่าผมใส่เสื้อผ้าเก่าผมก็บอกว่าผมชอบใส่เสื้อดำทุกวันอ่ะผมใส่ทุกวันผมจะใส่ทุกวันแต่ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเก่านะ
อืม
ผมชอบ
แล้วมีข้อดีอะไรไหมที่มารายการพี่
ข้อดีอะครับ
เออ
ผมคิดไปตั้งแต่เช้าแล้วพี่คำถามนี้นะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าผม เบื่อที่บ้านเหรอพี่
อ๋อ <laughs> เปิด เราก็เลยต้องมานั่งคุยกันเลย
ผมรู้สึกว่าผมมาคุยกับพี่ๆทุกคนตรงนี้นะ
อ่า
ผม happy ดีแบบพี่ผมได้เปิดอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบมีความสุขอ่ะคือตอนเช้าเนี่ยนะ
อ่า
ผมตื่นมาผมบอกแวะไปมาหาพี่ฟูแฟนผมก็บอกไปเข้าฟิตเขาบอกว่าอย่าไปขโมยแล้วนะ
อืม อืม
คือประเด็นเนี่ยผมไม่น่ารายการหรอกผมต้องมาหาของอะไรข้างหลังเนี่ยสักหน่อยนึงอ่ะ คือ
ไม่มี
มันอาจจะต้องมีติดไม้ติดมือไปบ้างอ่ะ
เดี๋ยวมีให้
ไม่ใช่ผมไม่ชอบ
อ๋อชอบ
ผมชอบขโมย
อ๋อชอบขโมย
ผมไม่แบบพี่ฟูแบบไอ้เบลไปไม่เอา มันไม่ใช่สไตล์ผม
แต่เออแล้วไม่มีกล้องวงจรด้วย
ผมแบบอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย
ไปเลย
success ผมละ
แล้วก็ถ่าย story มา ของใครวะ
ใช่แล้วบอกว่าว้าติดมือมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมชอบสไตล์นี้พี่
<laughs> เออ เขาบอก เห็นเป็นคนอย่างนี้นะ นักบอลติดเขาเยอะนะร้านกาแฟเขาอะทั้งเจชนาทิพย์ ทั้ง
สารอะไรสารวัตรเดชมิตร
สารัตเออ ทำไมเขาชอบมานั่ง
ติดร้านหรือติดตังค์
คุย เออ
ขโมยเสื้อตลอด
เออ
เดินเข้าไปในสนามขโมยเสื้อมาเลย
เออคือน้องเขามากินกาแฟก่อนไปซ้อมอย่างนี้ป่ะ
คือเขาเตะเสร็จแล้วเขาก็จะมีแบบมีห้องอาบน้ำปุ๊บเขาก็จะโยนเสื้อไงปุ๊บโยนเนี่ยผมก็เดินเข้าไปหยิบ
อ๋อแต่เสร็จ อ่า อ่า อ่า
หาย
อ่า
หยอกหยอกหยอกไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้เลิกแล้ว
เจอแล้ว ก็ใกล้ช่วงท้ายแล้วตอนนี้เบทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้
มีเออ
พี่ ผมมีชั้นสองผมนะจะเป็น safe house ผม มีบูธดีเจมีเปิดแผ่นไวนิลเลยแต่ผมแม่ง ยกทิ้งไปหมดเลยขายทิ้งไปหมดเอาไอ้เครื่อง
อ้าว
turntable อะ
อ่า
มาปุ๊บ ปั้นเซรามิก
ปั้นเซรามิก
ใช่ครับปั้นแก้วปั้นจานอะไรเงี้ยค่อยๆฝึกสมาธิ
อืม
แล้วก็จะหมุนหมุนอย่างเงี้ย ปั้น แล้วก็ส่งไป เผาที่เตาอบ
อืม
แล้วก็ paint สี แล้วกลับมาแบบมาวางที่บ้านแล้วมากินข้าวก็คือ หลักๆนี่คือกาแฟอยู่แล้วจบแล้วพี่แต่คือ
แต่นี้ทำเล่น
ทำแบบชิวๆอะพี่แบบเป็น limited อะอย่างน้อยก็เปลืองเวลาไป 2-3 ชั่วโมงอะ ไม่ผมจะเปลี่ยนแล้วพี่ผม
อยากไปทำสวน
จะ ไปปลูกผักบุ้งฮะที่น่านครับ
บ้านแฟน
ใช่ครับ
นี่ไหมข้อมูลเป็นพิธีกรที่เก็บข้อมูล
ผมจะปลูกผักบุ้งจริงพี่แล้วผมก็จะไปเลี้ยงกบเพราะที่น่านเขาก็มีบ้านมีที่อยู่นิดหน่อย แล้วผมก็ ไปทำบ่อกบกับ แม่แฟนโอ้น่ารักดีอะไรเงี้ย
แล้วมีร้านกาแฟต่อไหมที่นู่น
ก็ถ้าเกิดไปทางโน้นก็ต้องย้ายไปด้วยพี่ก็แบบเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะอยู่อำเภอปัวพี่
แล้วนายแบบยังรับอยู่ไหม
เดินแบบไม่รับแล้วครับรับแต่แบบถ่ายแบบภาพนิ่ง MV แล้วก็หนังครับ
และนี่คือเบนะครับ <laughs>
เซ็นเซอร์
เดี๋ยวเซ็นเสื้อหน่อย
ราชนูอะ แต่ก็น่าเอาไปเล่นหนัง
อันนี้คือเสื้อให้ในรายการนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเบมากนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ ฝากสปอนเซอร์เช่นเคยนะครับ ยังไม่มีสปอนเซอร์นะรายการเรา นะแขกรับเชิญคนต่อไปรอติดตามนะฮะ Full Alone Talk by Full Alone Shop ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ล่าสุดผมบอกว่ากันตนาโมชั่นพิกเจอร์ผมบอกพี่ผมขอได้ไหมผมขอโดนปล่อยเดียวตายได้ไหม
แม่งเอาจริง
เขาก็ให้
ไปเว้ยแต่งตัวดิ